สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะคุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่4ค่ะการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะเราจะมาเข้าหัวข้อย่อยเรื่องการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะ ค่ะเรามาเริ่มที่การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีกันนะคะลูกนะ คุณครูก็จะมายกตัวอย่างเกี่ยวกับโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะทุกวันนี้หนูใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ทำอะไรกันบ้างลูก โทรเข้าโทรออกนะคะรับส่งข้อความค้นหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ดู YouTube หรือเล่นเกมนั่นเองนะคะลูกนะต่อมาคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้หนูใช้ทำอะไรบ้างลูกคอมพิวเตอร์ค้นคว้าหาความรู้ ดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้ใช่ไหมลูก แล้วก็ยังสร้างสรรค์ผลงานพิมพ์งานคำนวณงานก็ยังได้อีกนะคะลูกนะ ต่อมาค่ะกล้องดิจิตอลนะคะก็จะสามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะอุปกรณ์เทคโนโลยีมีหลายชนิดนะคะลูกนะแต่การใช้งานเบื้องต้นมักเป็นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ประโยชน์สำหรับค้นหาข้อมูลนั่นเองค่ะรวบรวมข้อมูลการประมวลผลข้อมูลการทำสำเนาข้อมูลการแสดงผลลัพธ์เป็นต้นนะคะลูกนะอุปกรณ์พื้นฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่คอมพิวเตอร์กล้องดิจิตอลวิทยุโทรทัศน์แท็บเล็ต เป็นต้นนะคะ เรามาเริ่มกันที่สมาร์ทโฟนนะคะสมาร์ทโฟนคือโทรศัพท์มือถือที่นอกเหนือจากการใช้โทรเข้าโทรออกแล้วยังมีแอปพลิเคชันให้ใช้งานมากมายค่ะลูกสามารถรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่าน 3G 4G 5G แล้วก็ Wi-Fi นะคะและสามารถใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กและแอปพลิเคชันสนทนาชั้นนำเช่น Line YouTube Facebook Twitter นะคะโดยที่ผู้ใช้สามารถปรับแต่งลูกเล่นการใช้งานสมาร์ทโฟนให้ตรงกับความต้องการได้มากกว่ามือถือธรรมดานะคะผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนิยมผลิตสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอระบบสัมผัสใส่กล้องถ่ายรูปที่มีความละเอียดสูงค่ะออกแบบดีไซน์ให้สวยงามทันสมัยนะคะและก็มีแอปพลิเคชันและลูกเล่นที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาค่ะ เราก็มาดูข้อดีนะคะ ใช้สื่อสารทางไกลได้ค่ะลูกนะ 2. สามารถถ่ายภาพติดตามข่าวสารท่องอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วนะคะ 3. ช่วยให้การทำงานอย่างง่ายขึ้นค่ะลูก บางทีอาจสามารถใช้แทนคอมพิวเตอร์เลยก็ได้นะคะ 4. พกพาสะดวกค่ะ ข้อเสียนะคะทำให้อารมณ์เสียค่ะ หากโทรศัพท์มือถือดังในช่วงที่คุณต้องการความสงบนั่นเองนะคะลูกนะ มีสมาธิหรือเวลาอะไรก็ตามที่คุณมีความสุขค่ะ 2. อาจทำให้เกิดอาการประสาทหลอนนะคะ เช่น ได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้ามาซ้ำๆนะคะ 3. ทำให้เกิดอาชญากรรมอันถึงแก่ชีวิตได้ถ้าหากโทรศัพท์ของคุณเป็นที่ต้องการของโจรนั่นเองค่ะลูก คอมพิวเตอร์ที่ใช้กันในปัจจุบันมีต้นกำเนิดมาจากลูกคิดนั่นเองนะคะลูกนะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยในการคำนวณของจีนมาแต่โบราณแล้วค่ะ จึงค่อยๆพัฒนามาเป็นเครื่องคิดเลขแบบฟันเฟืองนะคะลูกนะ มาจนกระทั่งเป็นเครื่องที่ทำงานด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยการใช้กระแสไฟฟ้าและปัจจุบันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีการใช้คำสั่ง สั่งให้ทำงานตามที่กำหนดไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกและช่วยแบ่งเบาการทำงานของเรานะคะ ให้มีความถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะก็จะมีประโยชน์ทางด้านการศึกษานะคะลูกใช้เพื่องานด้านการเรียนการสอนในหลายรูปแบบนะคะ 2 ค่ะ ด้านความบันเทิงเป็นการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อความสนุกสนานค่ะ เล่นเกม ฟังเพลง ชมภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ ด้านการเงิน การธนาคารใช้ในการเบิก ถอนเงิน เครื่อง ATM การโอนเงินด้วยค่ะ 4 นะคะ ด้านการสื่อสารและคมนาคมค่ะลูก ใช้ในการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ 5. ด้านศิลปะและการออกแบบค่ะ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการวาดรูป การ์ตูนนะคะ ออกแบบงานต่างๆค่ะลูก 6 ค่ะ ด้านการแพทย์ ปัจจุบันมีการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยงานด้านการแพทย์หลายด้านนะคะ ลูกนะ เช่นประวัติคนไข้นั่นเองนะคะ ทดลองวินิจฉัยแพทย์นะคะ ในการตรวจโรคต่างๆก็มีนะคะลูกนะ ต่อมาค่ะ 7 ด้านวิทยาศาสตร์และเคมี ใช้ในการวิเคราะห์สูตรทางเคมีนะคะ กล้องดิจิตอลค่ะ กล้องถ่ายภาพดิจิตอลคือเป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลประเภทรูปภาพนั่นเองนะคะ หรือวิดีโอค่ะลูก การใช้งานเหมือนกล้องถ่ายรูปทั่วไป แต่ไม่ต้องใช้ฟิล์มในการบันทึกภาพเหมือนสมัยก่อนนะคะ และผู้ใช้สามารถดูผลการถ่ายภาพได้ทันทีเลยค่ะลูก สามารถลบรูปที่ถ่ายไปแล้วและถ่ายใหม่ได้อีกค่ะ และสามารถปรับแต่งภาพถ่ายง่ายๆได้นะคะ ข้อดีก็คือรวดเร็วค่ะ เพราะเมื่อถ่ายรูปแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะคะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเป็นไฟล์ภาพบนแผ่นดิสก์หรือการถ่ายโอนเข้าคอมพิวเตอร์ผ่านพอร์ตต่างๆนะคะ 2 ค่ะ ใช้งานง่ายเพราะมีการทำงานแบบอัตโนมัตินะคะลูกนะ 3. ไม่เปลืองฟิล์ม เพราะอาศัยอุปกรณ์บันทึกที่สามารถลบข้อมูลและนำมาใช้งานใหม่ได้เลยค่ะ วิทยุนะคะ วิทยุคือกระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดที่เคลื่อนไปตามอากาศ โดยไม่ต้องใช้สายค่ะ ข้อดีมีการกระจายเสียงครอบคลุมพื้นที่ได้อย่างกว้างขวาง มีจำนวนสถานีมาก ทำให้สามารถส่งข่าวสารไปยังผู้ฟังได้เป็นจำนวนมากนะคะ 2. มีความรวดเร็วในการส่งข่าวสารทำให้ผู้ฟังได้รับข่าวสารอย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ค่ะ ข้อเสียนะคะ 1. อายุของข่าวสารนั้นหากผู้ฟังพลาดรายการโฆษณาจะไม่สามารถย้อนมารับฟังได้อีกนะคะ ต่อมาค่ะ โทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์คือการถ่ายทอดเสียงและภาพจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ โดยแปลงสัญญาณเสียงและสัญญาณภาพให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าออกสู่อากาศนะลูกนะ เรียกเครื่องที่มีหน้าที่ดังกล่าวว่าเครื่องส่งโทรทัศน์นั่นเองค่ะ และเรียกเครื่องที่มีหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าให้กลับเป็นสัญญาณเสียงและภาพตามเดิมเรียกว่าเครื่องรับโทรทัศน์นะคะ ภาษาปากเรียกว่าทีวีนั่นเองค่ะลูก ต่อมานะคะแท็บเล็ตค่ะ แท็บเล็ตเป็นเทคโนโลยีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราเนี่ยนะคะสามารถพกติดตัวได้โดยวัตถุประสงค์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ชนิดนี้ใช้เพื่อทดแทนสมุดหรือกระดาษ และเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ พกพาง่าย น้ำหนักเบา มีคีย์บอร์ดในตัว หน้าจอเป็นระบบสัมผัส ปรับหมุนจอได้อัตโนมัตินะคะลูกนะ แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานกว่าคอมพิวเตอร์พกพาทั่วไปนะคะ ต่อมาค่ะ การเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ การเปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะลูก เมื่อต้องการเปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีให้กดปุ่มเปิดบนอุปกรณ์เทคโนโลยีนั้นๆ โดยทั่วไปมักมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมแล้วก็ขีดลงมาตรงกลางนะคะ เรียกว่าปุ่ม power นั่นเองนะคะลูกนะ หลังจากที่คุณครูได้ให้หนูทุกคนได้เปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ คุณครูจะมาทบทวนความจำของหนูลูกว่าหนูจำได้ไหมว่าอันดับแรกจะต้องกดเปิดที่ไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะลูกเราดูสังเกตนะคะว่าปุ่ม power อยู่ตรงไหนของเครื่องเคสนะคะ เรากดปุ่มเปิดที่เครื่องเคสนั่นเองค่ะลูก ต่อมาค่ะ กดปุ่มเปิดเพื่อเปิดจอมอนิเตอร์นะคะ หรือจอภาพนั่นเองค่ะ เท่านี้เราก็สามารถเปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเปิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันไปแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนการปิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะลูก เราควรปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมที่ใช้งานอยู่โดยคลิกเครื่องหมายกากบาทนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Start นะคะ หรือปุ่มเริ่มต้นนั่นเองค่ะหลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม power ค่ะ หรือปุ่มวงกลมแล้วมีขีดตรงกลางลงมานะคะลูกนะ จากนั้นจะมีแถบคำสั่งขึ้นมา ให้หนูเนี่ยเลือกคำสั่งชัตดาวน์นะคะ จากนั้นประมาณ 1 นาที CPU นะคะ จะทำการดับลงค่ะลูก และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้หนูกดปุ่มปิดนะคะที่หน้าจอเพื่อปิดคอมพิวเตอร์อย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ การเปิดปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนมีผลดีอย่างไรนะคะ 1. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่เสียหายค่ะ 2. ป้องกันไฟดูดไฟช็อตนะคะ 3. ปกป้องการถนอมเอกสารในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ 4. ช่วยให้คอมพิวเตอร์ไม่เก่าลงง่ายค่ะ การใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ลูกควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. พักสายตาเมื่อใช้อุปกรณ์เป็นเวลานานนะคะ 2. ปรับความสว่างของจอภาพให้พอดีค่ะ ไม่ให้มืดหรือสว่างจนเกินไปนะคะ 3. จัดท่านั่งและตำแหน่งของจอภาพให้อยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเล็กน้อยค่ะ และไม่ควรมองจอภาพใกล้จนเกินไปนะคะ 4. ค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการใช้งานนะคะ การกระทำที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. วิ่งเล่นในห้องคอมพิวเตอร์ 2. เล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ ขณะเดินไปในที่ต่างๆ 3. ก่อนเข้านอนหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาเล่นค่ะ 4. ถอดปลั๊กไฟที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทันที ทั้งที่ยังไม่สั่งปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ การกระทำที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะลูก ต่อมานะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 77 ค่ะลูก ถ้านักเรียนใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือพูดคุยกับบุคคลอื่นผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วนักเรียนไปเข้าห้องน้ำแต่ยังไม่ได้ออกจากระบบ นักเรียนคิดว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างคะลูก ทำให้ผู้ไม่หวังดีหรือเพื่อนรู้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ปัญหาคือ ผู้อื่นรู้ข้อมูลส่วนตัวค่ะ สาเหตุก็มาจาก ไม่ออกจากระบบนะคะ ลืมนะคะลูกนะ ผลกระทบค่ะ ทำให้ผู้อื่นนะคะ รู้ข้อมูลของเรานำไปเผยแพร่ในทางที่เสียหายได้นั่นเองนะคะ แนวทางแก้ไขคือออกจากระบบทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน หรือตั้งรหัสผ่านในการเข้าดูข้อความนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 78 ค่ะลูก นักเรียนคิดว่าถ้ามีผู้อื่นรู้ชื่อบัญชีผู้ใช้งานระบบคอมพิวเตอร์ และรหัสผ่านของเราจะส่งผลเสียอย่างไรบ้างคะลูก เข้าไปแก้ไขหรือปลอมแปลงข้อมูลส่วนตัวทำให้เราเสียหายนั่นเองนะคะ ปัญหาคือผู้อื่นรู้ชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านค่ะสาเหตุก็คือบอกชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านให้ผู้อื่นทราบนะคะ ตั้งรหัสผ่านง่ายเกินไปจึงสามารถคาดเดาได้ค่ะ ผลกระทบนะคะลูกนะ ปลอมแปลงข้อมูลส่วนตัวทำให้เราเสียหายค่ะ แนวทางแก้ไขลูกไม่บอกชื่อบัญชีผู้ใช้กับรหัสผ่านให้ผู้อื่นทราบนะคะ และควรตั้งรหัสผ่านที่ยากต่อการคาดเดานั่นเองค่ะ มาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายแล้วนะคะลูกนะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดให้ครบทุกหน้าที่คุณครูสั่งไปนะคะลูกนะ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียนกันในวันนี้แล้วก็ของสัปดาห์ก่อนด้วยนะคะลูกนะ ในวันนี้พอไว้แค่นี้ก่อนค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนวันนี้บ๊ายบายค่ะ